สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Memory Class วันนี้เราจะพาคุณกลับไปในยุค 90 กับเรื่องราวขำๆ ของการบ้านที่หายไป พร้อมตลับเกม Winning Eleven 3 ใครที่เคยผ่านวัยเรียนวัยรุ่นในยุคนั้น คงจำได้ว่าการมีเกม Winning Eleven 3 นั้น เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนๆ หรือการฝึกฝนเพื่อนำไปแข่งขัน คราวนี้เรามาฟังเรื่องราวที่ผมมีในวัยนั้นกันเลย และแล้วครูก็มาถึงห้องเรียน ครูเริ่มตรวจสอบการบ้านของแต่ละคน เพื่อนบางคนพยายามช่วยเหลือผม ด้วยการบอกว่าการบ้านของผมมีอยู่ แต่ครูไม่เชื่อและเริ่มค้นหากระเป๋าของผม ความตื่นเต้นและความกังวลของผมเพิ่มขึ้น พยายามซ่อนไว้แต่ครูพบตลับเกม Winning Eleven 3 ในกระเป๋าผมในที่สุด ครูเห็นตลับเกมแล้วยิ้มเล็กน้อย ครูถามว่าทำไมผมถึงมีตลับเกมนี้ในกระเป๋า ผมพยายามอธิบายว่าผมเอามาเล่นกับเพื่อนๆหลังเลิกเรียน ครูไม่พอใจแล้วบอกว่าการเล่นเกมไม่สำคัญเท่ากับการทำการบ้าน ผมรู้สึกผิดหวังและกลัวว่าจะโดนลงโทษหนัก ผมอธิบายต่อไปว่าเกม Winning Eleven 3 นั้นไม่ใช่แค่เกมธรรมดา แต่มันสอนให้คนวางแผนและคิดอย่างมีกลยุทธ์ ครูเริ่มรับฟังและเห็นความสำคัญของการเรียนรู้ผ่านเกม ครูเริ่มเปลี่ยนทัศนคติและเห็นว่าเกมนี้มีประโยชน์ในการพัฒนาทักษะการวางแผน สุดท้ายครูคืนตลับเกมให้ผม พร้อมกับกล่าวว่าเกมนี้อาจมีประโยชน์ในการสอนให้วางแผนดีเหมือนทำการบ้าน ครูบอกว่าแม้ว่าเกมจะสนุกแต่การบ้านก็สำคัญ เรียนรู้ที่จะจัดการเวลาและความรับผิดชอบ ผมยิ้มและรู้สึกดีที่ครูเข้าใจและไม่ลงโทษหนักเรื่องราวจบลงด้วยความประทับใจและความขำ ครูเรียนรู้ว่าการวางแผนและการเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นได้จากเกม และผมก็เรียนรู้ว่าความรับผิดชอบในการทำการบ้านนั้นสำคัญ เรื่องราวนี้ทำให้ผมคิดถึงวันเวลาในโรงเรียน และเกม Winning Eleven 3 ที่สร้างความทรงจำดีๆ ให้กับวัยรุ่นในยุค 90 ของประเทศไทย